นกป่วยนกอะไรในแบนเนอร์โปรตีนเนี่ย น้ำหน่อย
เม็ดเม็ดเม็ดเต็มเต็มเลยครับ
เนี่ยแล้วก็ค่อยๆลูบ
มันจะได้ลื่นใช่ไหมครับ
จบแล้วแค่นี้
ช่วงนี้ถ่ายขน นกอายุสิบเอ็ดปี
ปีนี้ลูกมันต้องเก็บทุกตัวเดี๋ยวรอ รอว่าขนสมบูรณ์จะเข้าแล้วเก็บลูกมาเก็บหมดไม่มีแข่งไอ้ตัวปีกห้อยเมื่อกี้แล้วก็ลูกมันตัวนั้นเราเก็บแล้วล่ะ เพราะลูกที่เราหาไม่ได้อีกแล้วไง
ครับ
ไม่มีอีกแล้วตัวไหนก็ต้องเก็บ ส่วนที่ตีใส่ห่วงก็ต้องแข่งไป แม่มันยังอยู่เลยนะ
น้ำ
แม่เป็นน้องพระราชทานยังอยู่เลย
อย่างนี้มีโอกาสต้องถ่ายรูป ถ่ายแล้วก็อัดขยายติด
อืม
เพราะถือว่าเป็นประวัติเลยที่ให้ลูก
ด้วยสามใบ
เปลี่ยนพ่อได้ถ้วยสามใบ
แล้วรอสมบูรณ์เดี๋ยวจะถ่าย รออีกพัก แต่ก็ถ่ายเก็บไว้ในในเว็บมีถ่ายไปหลายรูปแล้ว
ถ่ายให้ความละเอียดมากๆ แล้วไปขยายใหญ่
ใบปีกมันไกลอ่ะดูสองใบหลังสามใบหลังเนี่ยมันมันหลุดตัวไปเลย ลูกสาวเมื่อกี้ไปบินไกลสู้มันไม่ได้หรอก
ๆ ยาวนะนี่ถ่าย
เจ้าหกเก้า ให้ลูกแรงนะตัวนี้ ถ่ายขนตรงนี้ถ่ายถ่ายรูปก็ไม่สวย
ครับช่วงนี้นก ถ่ายขนกันเยอะ หน้าฝน
ปล่อยเชือกยิงก็ปล่อยแต่ไม่อยากปล่อยไม่อยากเสี่ยง มันแก่เกินไป ไป